น้อยอยู่ไหน
<laughs>
ช้างน้อยอยู่ไหนก็ปกติ อ้าวเราเล่นผิดโหมด วาย โอ้ชิ ฟัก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 
สวัสดีคุณโชโกะด้วยนะครับ
คุณโชโกะมา โอ้ยยิงจังเลย
เพิ่ง เพิ่งมาเมื่อสักครู่นี้เอง ทำไมพิมพ์ช้างแล้วไม่ขึ้นวะ
มันต้องพิมพ์ว่าจีน
เออต้องพิมพ์ว่าจีนอย่างนี้เดี๋ยวพิมพ์ให้ดู นี่ ช้างน้อยอยู่ไหน <laughs>
อะไรของเราวะน่ะ เก็บยาอุ๊ย กิฟเมีย
ลีไม่มีลุยวิตตอง
โถ่เอ้ยเพื่อนแย่งเก็บ
มีแต่เงินปัดทอง
อ่ะ
สวัสดีคอนเน็กโอเคเปล่าเสียงเศร้าๆ โอเคครับไม่ได้เศร้าไม่ได้เศร้า
<laughs>
กลางทะเลมีน้ำกระสาย
คนที่เป็นห่วงด้วยเนี่ยฮะ
มองไปที่ไหนก็ไม่มีใคร
ว้าว
มา
เฮ้ยทีมเราเก่งไปป่ะเนี่ย
เฮ้ย
โหยืนเลยเหรอวะ
เออผมมีคู่แจ็คนะเว้ยพี่
คนเราไม่ควรยืนกับอะไรที่เราไม่มีนะ
เฮ้ยบ้าปะ
พี่มาพูดอะไรแบบนี้วะพี่ไม่ไม่เอาเดี๋ยวอ่ะให้ตังค์แล้วกัน
เว้ยจริงๆบอกให้
ถ้าคนมีจริงๆยังไม่พูดนะวะ
เออ เหมือนไอ้ปอนกับคุณคามเลยแบบมีจริงๆก็ไม่พูดนะเว้ย
มันโพสสามตาติดไม่ได้นะวะ
ใช่และและได้เงินแค่หลักพันไม่ควรว่ะควรจะหลักหมื่นว่ะ
<laughs>
โอนแล้วได้หกร้อย
ก็มึงไม่เล่นกับเขาอ่ะมึงคิดว่าเขามีมึงก็เลยไม่เล่นอ่ะ
เออกลัว
มันมีตาหนึ่งที่กูไม่คิดว่ามันจะมี
เออ
เกาะร้างเกาะนี้ฉันอยู่ลำพัง
เก็บยาไปเพื่อนๆแล้วแค่ตัวเดียวเราจัดการมันไม่ได้หรอม
จะไม่มีใคร
ไอ้ลน
เราจะไป Overwatch
หน้าหมอบเขาบอก
ไม่มีใครเล่น Dead by Daylight หรอก
ต่อแล้วเล่นเดดบายเลย
อุ้ย
Dead by Daygone เนี่ย
อะไรวะ
เตะ
อยากอะ
ไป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 
เหี้ย
Overwatch Overwatch
เท่เดดบายเดย์ก่อน
เฮ้ย
ไปไปโอเวอร์วอตก็ได้ไป
เฮ้ย
เฮ้ยเฉยๆไม่มีอะไรหรอกแค่เฮ้ย
เฮ้ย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 
ต้นหอม
มันเป็นแค่นกอืม
อืม
เออ
เอ้าทำไมไม่โดนอ่ะคุณนึกว่ามันจะพุ่งไปตรงนู้น
ขอแท็กพลันอยู่อย่างว่า
สวัสดีพี่จีนอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
<laughs> เหี้ยอะไรเลยหรอก
ไปแล้วเขานอนแล้ว
ยังเพิ่งตื่น
เอออเมริกาเพิ่งตีสองเองนะเว้ย
ตื่นเลยตื่นตั้งนานน่าจะเป็นคนตื่นเช้าไม่ใช่หรือ
อเมริกาเพิ่งตีสองเองเขาบอก
นอนห้าทุ่มตื่นเก้าโมงแปดโมงมะ
อเมริกาลสินไง
อเมริกาสินก็ไม่ตีสองด้วยกูบอกให้
เมกาลสิ
โคตรใกล้เลย
<laughs>
ตามโซนเหี้ยมึงวาร์ปไปไหนสัตว์
เฮ้ยเที่ยงคืนแล้วต้องเข้าไปซื้อของ
โอ้วัดอะโอ้วัด
หกเดือนหกไง
อุ้ยหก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 คืนนี้นี่หว่า
เหี้ยอะไรให้ซื้อบ้างวะเนี่ย ตังค์เยอะด้วยช่วงนี้
เที่ยงคืนยังเที่ยงคืนแรนอู้ต้องเช็คเช็คของคุณผู้ชม
มีตังค์อยู่สองแสนกว่า
อือหือ
shit อ่า
พูดอย่างนี้ดูเหมือนจะไม่เชื่อ
เชื่อ
จริงๆแล้ว
กรุณาดูใน Discord
เอาว่า
มีอะไรน่าสนใจมาเดี๋ยวให้ดู
อะไรวะ เอาวะ
เย้ยไฮโซหน้าใหม่ได้ถือบังเกิดขึ้นเอาว่าสองแสน
เอ้ย
อุ้ย รวยเกิน
ป่าเน็กครับ
โอ้โห
เฮ้ยทำไงมันเปลี่ยนวอลเปเปอร์ แอปได้ขนาดนั้นเลยวะ
กูเลยไปตั้ง คลิปไปนี่มาไงเอ้ยไปตั้งกระทู้ใน
นี่
พันทิปมา
ตั้งว่าอะไร
อายุสามสิบเก็บเงินได้สามแสนจะเอาเงินไปลงทุนหรือว่าคืนเจ้าของดีครับ
<laughs> อ๋อไอ้ที่เขาโอนมาผิดเหรอ
ขโมยมา
อ๋อ <laughs> แล้วจะเอาใส่แบงค์ทำไม
ทำไมทำไมเคแบงค์เน็กมันเป็นแบ็คพิงอ่ะ
อ้าวซื้อ
เอาก็
ก็ใช้บัตรแบ็คพิงไง
ซื้อไง อืม
อ๋อแอปมันก็เลยกลายเป็นอันนี้ด้วยเหรอ
มันให้ตีมมาโหลด
ที่
เออแต่ก็ถามจริงๆถ้าเก็บได้จะเอาไปคืนปะวะ
คืนทำเหี้ยอะไรอ่ะพี่ตั้งสามแสน
คืนนี่คืน
โอ้โห
คืนดิ
มันต้องคืนอยู่แล้ว
เงินเขามีบันทึกไว้นะเว้ยว่าเป็นเงินเงินใครเงินใคร
ใช่เหรอ
เอาไปใช้มันก็โดนจับนะเว้ย ไม่ใช่หรอกกูพูดไปงั้นอ่ะ
ไม่กี่ปีหรอกเดี๋ยวก็ออกมา
เงินไม่จำเป็นสำหรับเราอยู่แล้วนะเว้ย
พี่เอาไปฟอกเลยพี่เอาไปซื้อบิตคอยน์
เฮ้ยโหถ้าเอาไปฟอกเรียบร้อยเลยแบงค์เปียก
ขาวนะเว้ย
อืม
อะไรนะ
ป่าป่าป่าไม่มีอะไร
เหี้ยมึงไม่มั่นใจคุยเลยวะไอ้สัส
<laughs>
ไอ้เหี้ยมึงมั่นใจหน่อยดิมึงถามถามก็ตอบตอบไป
ทำไมตัวนั้นมันเดินช้าจังวะ ravi yes